อย่าติดเล่นดิ โอเค เอากราบสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเดี๋ยวผมเอง Bsanchoo หรือ BSY ก็ได้นะครับ โอเค โอเค เมื่อกี้นะครับ นี่คือเพื่อนของผมนะครับเขาชื่อว่ารันนะครับ เนี่ยผมจะมาแกล้งไอ้หมอนี่นะครับว่ามันจะหนีได้ไหมอันนี้ได้เฉย ขอโทษที โทษที โอเค โอเค ว่าไอ้หมอนั่นมันจะ เอาแม่งไม่กระเด็นแม่งไม่กระเด็น แม่งไม่กระเด็น ป่วนไอ้หมอนี่นั่นแหละ โอเค โอ้ไอโนเกเตเนา ไอโนเกเตเนาเอ้ย ไอ โนเกเตเนา โอเคเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะมาป่วนมันนะครับในการไม่ให้มันบิน ไม่ให้มันบิน ไม่ต้องให้มันสิ เก็บเครื่องบิน โอเคมันไม่สามารถเสกเครื่องบินได้ละ โอเคจม ให้นี่มันจม รับรองบินไม่ได้แน่นอน บินไม่ได้เราจะมาป่วนมัน โอเค บินบ่ได้เรียบร้อยอ่ะฮะ ฮะ What the fuck ได้ บินได้ไงวะไม่มีใบพัด โอเคไป โอเคไป วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเรือเล่นเองนะครับบางคนเขารู้ยังไม่รู้นะครับ โอเคไม่สนไปขึ้นไปทำเรือเล่นเอง ไป อย่างแรกที่เราจะทำก็คือ โอเคเอาเชือกออกก่อนนะ โอเค มา โอเค ตัดไปตอน ทำไมเรือมันไปยากจังเลยวะ อ้าวเรือจมเรียบร้อย ตัดไปตอนไปถึงจุดเริ่มต้น อ้าวเรือดำน้ำมาได้ไงวะ เฮ้ย โอเค วางตรงนี้ไป เนาะ แล้ว กลายเป็นโกโก้ครันช์ไม่มีใครเอาหรอกเรือนี้เรือดำน้ำใหญ่ ใหญ่ขนาดนี้ ใช่ ไม่มีใครเอาหรอก นอกจากมึง ไอสัตว์ แล้วมันจะขึ้นมาทำไมวะ ขึ้นมาทำไมวะ โอเค แค่ความเร็วมันเต็มก่อน ใครยิงเป็นเกย์ โอเค ว่าไปไกลๆเลย โอเค ไป โอเค ไป มาติดอะไรตรงนี้วะ เฮ้ย มาติดอะไรตรงนี้วะ โอ้ย ได้แล้ว ยิงได้แล้ว โอเค แม่งมันจะมาทำอะไรตรงเนี่ยดูสภาพดิโอ้แม่งทำหาพ่อทำหา พ่อมึงอะ ไอ้ควาย โอเคเรือพังไปเรียบร้อยนะครับคลิปนี้จะยาวประมาณ10 นาที โอเค พอแล้ว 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 โอเคแกล้งกูจะแกล้งมึง <laughs> โดน ดูสิ่งที่มึงทำ กูไม่เกี่ยว กูไม่เกี่ยว อาดาปิโนเกเตเนา อ้าวชิกูมานั่งตรงนี้ได้ไงวะ โอเค ไป เดี๋ยวกูจะทำให้เกมมึงแหลกแน่นอนเลยไอ้เหี้ยถ้าเกิดมึงไม่หยุด เดี๋ยวกูจะทำให้เกมมึงแหลก เกมมึงแหลก กูจะ เอาซีโฟแม่ง เอาซีโฟมาเต็มๆเลย อย่าให้มันเข้าไปเด็ดขาด ไอ้ควายรัน ถ้าเกิดมึงไปนั่งแล้วก็กูยิงแม่งเลย โอเคให้มันกลายเป็นโกโก้ครันช์กูไม่ต้องเอาเรือนี้ดอก โอเคมันขึ้นไป แล้วก็ กลายเป็นโกโก้ครันช์เรียบร้อย โอเค หยุด โอ้ยเหี้ยเหี้ย โอเค ตอนนี้แกกำลัง โอเคหมายตอนนั้นอ่ะมันลบ เก้าอี้นั่งที่นั่งผมนะครับโอเค หยุด เดี๋ยวแบนแม่งเลย ข้อความ ออกเดท โอเคส่ง ให้มันโดนแบนไปเลยโอเคไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ป่วนพอละ ไป สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย บาย